สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศดีมาก สดชื่นมากค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกหนักแรงเลยแหละ เพราะว่า เอ่อ เมื่อวานนี้พวกเราไปบนภูเขานะคะ ก็คือ ลูกเห็บตกเลยค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ แม่ลินก็มา พอ พอดีเมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดมาค่ะ ได้เห็ดผึ้งหวานมา เก้าดอก ก็เลยจะมาเก็บ เอ่อ ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนะคะ ไปแกงใส่เห็ด แล้วก็มาเจอ บวบฝรั่งนี่ค่ะ โห กำลังงามเลยเนาะ ก็เลยจะเก็บ ไปไว้แกงใส่หน่อไม้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโตกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ก็เลยจะเก็บไปเลยนะคะ แล้วก็มาดูมาเจอดอกฟักทองดูสิ สวยงามมากเลย สีสวยสวยเนาะ แบบว่าเหลืองเหลืองส้ม สวยสีสวยอะ่ะ แล้วดูสิ ตรงนี้เนี่ยผึ้งกำลังตอมอยู่ข้างในนะคะ โอ้โห ปกติมันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ แต่ว่าวันนี้มันเป็น ออกเหลืองส้มนะคะ เนี่ยดูดอกนี้ก็สวยๆ ดู นานๆจะได้เจอบรรยากาศจะได้เจอดอกสีสวยๆแบบนี้ขอถ่าย เอาบันทึกภาพไว้หน่อย อันนี้ก็กำลังติดลูกเยอะแยะเลยค่ะ ลูกนี่แต่ว่ามันออกสีเหลืองๆไม่รู้ว่ามันจะโตไหมนะ มันเหลืองนิดนึง จะโตหรือแมงก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีลูกเล็กอยู่ลูกนึง ลูกมันดกเกินไปเนาะ เนี่ย ออกมาเป็นลูกหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกเลยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเจ็ดลูกแล้วก็แปดกับลูกโตนี่มันโตมัน มันดกเกินคาดว่าไม่น่าจะติดหมดนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่นอกจากลูกนี้แล้วนะ ก็มีลูกเล็กๆตรงนี้อีก แล้วก็ลูกเล็กๆออกมาอีกข้างบนเนาะ ไม่น่าไม่น่าจะรอดทั้งหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่ลินก็จะขอเก็บอันนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวถ่ายเอารูปก่อน นี่ โอ้โห บวบฝรั่ง ซุกิน่า ของฉันก็ไม่ได้เอามีดมา โอ้นี่ ซุกิน่าสวยๆหนึ่งลูกค่ะ ได้หนึ่งลูกนะ ส่วนดอกนี่ อืม ดอกบานนี่ก็เก็บไว้นี่แหละค่ะ ไว้ให้เขาผึ้งได้มาตอมเนาะ ผสมเกสรให้เรา หนึ่งลูกแล้ว ต้นนี้ก็มีอยู่อีกหนึ่งลูกนะ โอ้หลายลูกเลย สองลูก ลูกเนี้ยนะอีกสามวันก็เก็บได้แล้วค่ะ มาเห็น ซุกิน่าแล้วก็มี เอ่อ ฟักทองนี้ก็โตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บผักอีตู่ก่อน นี่ไปใส่แกงเห็ด เพราะว่ามันใบมันเล็กมากเลย เด็ดออกมันจะได้โต <laughs> มันเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้มา ตอนซื้อมามันก็เขียนว่า เออ <coughs> โหระพาไทยนะ แต่ว่าทำไมมันเป็นใบเล็กมากก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ที่มันโตๆนี้ก็คือเด็ดออกนะคะ เด็ดออกพอมันไอ้นี่มันก็โตบ้างเนาะ แล้วก็จะเด็ดใบยอดเล็กๆนี่ให้มันได้โตนะ เอาไปใส่แกงเห็ดวันของเราวันนี้ค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อเลย เพราะเมื่อคืนก็เหนื่อย ยังไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ให้กำลังใจเนาะว่าเรื่องสุขภาพอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนนะ ได้เยอะแล้วนะสำหรับใส่แกงเห็ดก็พอแล้วแหละ แต่ว่าแม่ลินจะเด็ดให้มันให้มันโต ให้มันยอดใหญ่ เนี่ยแล้วมันก็ภาษาอีสานเขาเอ่นว่ามันดอกค่ะ มันเป็นดอกไวมากเลยดูสิโอ้ยถ่ายวิดีโอไม่ตรง เนี่ยเขาเอ่นว่ามันดอก <laughs> ดอกนี่ก็ไปใส่นะ เพราะว่ามันเอาไปเอากลิ่นเฉยๆ คือแบบว่ามัน เอ่อ ติดลูกติดดอกไวมากนะคะ เด็ดออก อากาศที่นี่เริ่มเย็นลงแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ร้อนมากเลยนะ เมื่อวานกับวันซืนนี่ร้อนมาก พอเมื่อคืนนี้ฝนตก เอ่อ หิมะลูกเห็บลงบนภูเขา ตื่นเช้ามาสดชื่นเลย เข้ามาดูสวนผักอันดับแรกเลยค่ะ เด็ดออก ช่วงนี้ก็อาจจะได้ไปเก็บเห็ดบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเห็ดมันเริ่มเกิดแล้วโหยเมื่อวานนี้เห็ดไอเห็ดมันปูมันแห้งค่ะ เพราะว่ามันดินมันแห้งเนาะ ก็เลยได้มานิดหน่อย ส่วนพริกของแม่ลินนี่ก็งามงามค่ะดูสิทุกคน ติดลูกเต็มเลยดู ต้นเดียวนี่ อันนี้คือเก็บไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ อันนี้คือลูกมันเล็กๆเมื่อก่อนเนี่ยแม่ลินก็เก็บไว้นี่โตหลายต้นเลยเป็นเก้าต้นค่ะทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าในกระถางหนึ่งมันจะมีเก้าต้น ติดลูกทุกต้นเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็งาม มันเป็นพันธุ์นี้ เก็บไปแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ รอบแรกนะก็เต็มถุงเลย ถุงหนึ่งลิตรก็แช่แข็งไว้ค่ะ ไว้กินฤดูหนาว นี่อยู่เมืองนอกเราก็ ปลูกผักกินเองนะคะทุกคน แม้จะปลูกได้แค่ฤดูร้อนเนี่ยพวกเราก็แบบว่าขยันขยันนะ เมียฝรั่งเมืองนอกส่วนมากก็จะ ขยันนะคะ มาดามปลูกผักกินเอง เก็บเห็ดกินเองอะไรต่างๆ ส่วนมากก็ทำเองกัน เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บางคนที่ เป็นมาดามไฮโซก็อาจจะไม่ได้ทำก็ได้ค่ะ แต่พวกเรานี่ก็แบบว่า มาดามธรรมดาธรรมดาใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย อะไรทำเองได้ก็ทำเองค่ะ ไม่ได้ บางคนเขาทำงานเนาะ มีเงินเดือน เขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลา แต่ว่าพวกเรานี่แม่ลินนี่คือไม่ได้ทำงาน ก็ ทำงานบ้านค่ะ นี่ ยิ่งลูกสาวโตแล้วนี่ยิ่งสบายเลย ไม่ได้ต้องรับส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว เปิดเทอมนี้ก็เรียนวิทยาลัยปีสุดท้ายแล้วค่ะ ปีหน้าลูกสาวก็จะไปต่อมหาลัยในเมือง ก็ยิ่งสบายเลยทีนี้จะได้อยู่คนเดียว สองคนกับสามี สองตายาย โอ้ย ผักอีตูนี่ก็งามงามค่ะดู อันนี้คือเด็ดออกเฉยๆนะคะ เด็ดให้มัน โตนี่มันจะได้ใบโตๆแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ดอกแล้ว ออกดอกแล้ว เอาดอกไว้ดีกว่า เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วค่ะอันนี้ เป็น เป็นแผงยาวแล้วนี่นะ จะได้โต จะได้แกงหน่อไม้ ฟักทองนะคะ ฟักทองก็โตแล้วนะ ฟักทองน้ำเต้าที่เจอวันนั้นลูกเล็กๆมาวันนี้ โตแล้วนี่ ดิฉันก็เจอลูกเดียวก็ดีใจนะคะเพื่อนๆดูสิ นี่ สวยงามมากเลย <laughs> สีเหลืองสวยเนาะ เขาก็จะเป็นรูปทรงน้ำเต้านะคะ ดูสิ น้ำเต้าสวยเลย พี่สาวให้ลูกมาหนึ่งลูกปีที่แล้ว กินแล้วก็เก็บเมล็ดไว้ ตรงนี้ก็มีค่ะ สองลูก สองลูกนี้ก็เริ่มโตแล้วนะ ไปดู นี่ โอ้ ฝนตกทากก็ออกมา มันจะกิน ฟักทองเราไหมเนี่ย นี่นะคะทุกคน สองลูกนี้ นี่นี่นี่ทากออกมาแล้ว ทากเอ้ย เดี๋ยวเอาฟักทองนี้ขึ้นดีกว่า ขึ้นบนค้างนี่นะ จะได้พ้นจากทาก นี่ ยกมันขึ้น จะได้ไม่เป็นอาหารของทากนะ เสียดายนี่ลูกหนึ่งอุ้ย ตรงนี้ก็มีลูกหนึ่งค่ะนี่ <laughs> ตรงยอดเลย นี่ แสดงว่าต้นนี้ลำนี้นะมีสามลูกเลยค่ะ อืม สามลูกสี่ลูกเลยทั้งหมดสี่ลูกนี่นะคะทากที่นี่จะเป็นตัวแบบนี้นะทุกคน นี่ ออกมาจากข้างในเนี่ย ในช่องของก้อนหินนี่ค่ะรั้วนี่นะกำแพงนี่ค่ะ ตรงโน้นก็เป็นมะเขือเทศนะคะนี่ แดงๆอยู่เนี่ย เก็บเลยดีกว่าไหม โอ้เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะตอนนี้ไปแกงจะไปแกง เห็ดก่อน ยังยังมีต้องมาเด็ดเอดอก ดอกตัวผู้ของฟักของฟักทองนี่ค่ะต้องเอามาเด็ดออก เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก นี่ไอไอเยอะสั้นๆนี่ค่ะเต็มเลยนะ เต็มเลยเดี๋ยวแม่ลินจะมาเด็ด เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก นี่นะคะ แล้วก็ จะมาเก็บ มะเขือเทศนั้นด้วย มันเริ่มสุกแล้ว นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้ชุ่มชื่นมากเลย ให้ดูบรรยากาศที่คุ้นเคยของเราค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นผักม่วงนะคะผัก สลัดสีม่วงกินไม่ทันก็ปล่อยให้มัน ขึ้นมา ม่วงทั้งดอกทั้งใบเลยค่ะลำต้นด้วย ดูสิ ส่วนด้านโน้นก็เป็นบรรยากาศนะคะเอ่อแดดเริ่มมาแล้วแหละ แต่ว่าในสวนของเรานี่คือแดดมันยังไม่ถึงนะคะก็ยังสดชื่น ลมพัดเบาๆค่ะลมพัดเบาๆดู ทางนี้ เนี่ยต้น เอ่อหน่อไม้ฝรั่งนะคะตรงนั้นนะ ลมพัด สดชื่นมากเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ลินนะคะ สำหรับ เอ่อปีนี้ก็ เก็บเห็ดน้อยลงค่ะเพราะว่าด้วยสุขภาพของเรามัน ก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือน สอง สาม สี่ ปีที่ผ่านมานะคะช่วงทำคลิปเก็บเห็ดเยอะๆนะนะ ตอนนี้ก็ อายุก็ห้าสิบแล้วเราก็ไม่อยากจะเข้าป่าคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ หมดไฟแรงลดลงนะคะ อาจจะไม่ได้ คลิปวิดีโอก็อาจจะไม่ได้แบบว่าลุ้นระทึกเหมือนเมื่อก่อนนะคะที่เข้าป่าคนเดียวเนาะฝนตกหมอกลงก็เข้าคนเดียวนะคะตอนนี้ก็จะ ใช้ชีวิตเรียบง่ายของตัวเองนี่แหละค่ะอยู่กับผักกับอะไรต่างๆกับสวนนะคะ ก็ขอบคุณเหมือนเดิมกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณ ในความห่วงใย เรื่องสุขภาพของมะลินนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อุ้ยไปดอกฟักทองนี่สวยสวยดูสิ สวยงามมาก